คณะกรรมการที่ทุกคนเลือกมา สภานักเรียนที่ถูกยกย่องว่าเข้มแข็งที่สุด ไหนลองบอกมาสิว่า พวกคุณเคยทำอะไรให้กับโรงเรียน นี่คุณตอบผมได้หรือเปล่า อย่าให้ใครหน้าไหนมาบอกว่าเราละหลวม ออกไปทำหน้าที่ของคุณ หน้าที่ของกรรมการนักเรียนที่ดี
พูดปลุกใจยังกับกัปตันอเมริกา น้องคะ
น้องเห็นขยะไหมคะ ถ้าน้องไม่เก็บตอนนี้ พี่จะส่งรายชื่อให้สารวัตรนักเรียนนะคะ
สวัสดีทุกคน ที่ผมเรียกประชุมทุกคนในวันนี้ ผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันปฏิบัติหน้าที่อย่างดีเยี่ยม โรงเรียนเราเป็นระเบียบขึ้นมาเยอะเลย แต่ถ้าเจอคนทำผิดระเบียบ ให้จับตัวส่งมาให้ผมโดยตรงทันที ไป ไป
<laughs> จะไปไหน ไปเลยไปหาสารวัตรนักเรียนเลย
ปหนึ่งผ่านปสองผ่านปสามสกปรก
ประธานคะ ก้องเขาจะหนีเรียนค่ะ
อืม เดี๋ยวเราจัดการเอง นายจะไปไหน
จะออกไปซื้อของนิดเดียวเอง ทำใจเล็กๆน้อยๆฮึม แน่ เอาเปล่า
ที่หลังอย่าทำ
โอเคเพื่อน
นักกีฬาเข้าที่ ระวัง ไป ไอ้ขาวลูกพ่อ คนแพ้ก็จ่ายมาจ่ายมาคนละห้าบาทเอามาเลย โอ้ หวานเจี๊ยบเลยว่ะ
เล่นการพนันในโรงเรียนมันผิดรู้ไหม นี่คือของกลาง ถ้าไม่อยากให้ฟ้องครู ก็ต้องมีน้ำใจหน่อยไหม
ผมไม่มีแล้วครับ
ไม่มีก็เตรียมตัวเข้าเรียน เออพวกฉันเล่นการพนันในโรงเรียน
เพื่อนเพชรเพื่อนเพชรวันนี้ขอออกโรงเรียนอีกหนึ่งวันได้เปล่า
อืม
เหมือนเดิมเพื่อน เดี๋ยวซื้อขนมมาฝาก นะนะ แล้วเจอกันเพื่อนบ๊ายบาย
เราได้ยินข่าวจากน้องๆมาว่าคณะกรรมการของเราเรียกเก็บเงินจากน้องๆ
ฮะ ใครทำ
ยังไม่รู้เราไปฟ้องครูกันไหม
อืมปะปะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง เราต้องหาตัวคนทำและรวบรวมหลักฐานมัดตัวเขาก่อน โอเคปะ
ตีกันสิ ตีกันสิ เขาทำนาย เขาทำนาย ตีกันสิ ตีกันเลย ตีกันเลย ตีกันสิ ตีกันสิ เนี่ยเขาทำนาย เขาทำนาย ตีกันสิ ตีกันเลย ตีกันเลย
อืมทำอะไรกัน
มันกินยางลบผมครับพี่ มันกินดินสอผมครับพี่
ไปพบคุณครูเลย
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับพี่ น้ำใจแบบเล็กๆน้อยๆครับ พี่จะเอาไหมครับ
ไป ไปได้
ขอบคุณครับพี่
ขออนุญาตครับ
อ่ะมาเลยครับเพชร
นี่คือรายชื่อคนที่ทำผิดกฎระเบียบของโรงเรียนครับ
อ่าที่จริงเพชรครูรู้นะว่าเธอทำอะไรอยู่นะตอนเนี้ยที่ไม่เหมาะสม เห็นไหมยัง สิ่งที่ทำตอนเนี้ย ของเธอที่ทำตอนเนี้ยเขาเรียกว่าการรับสินบน ก็คือการทุจริตต่อหน้าที่ การหาประโยชน์ในตำแหน่งของตัวเองเพราะฉะนั้นครูจะยึดตำแหน่งของเธอคืนก็คือคณะกรรมการนักเรียน เพื่อเป็นการลงโทษเธอ ครูจะให้เธอบำเพ็ญประโยชน์โดยการช่วยเหลือคุณครู นะครับ ครูขอยึด เชิญครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผอครับ
ฮัลโหลครูชลินช่วยเซ็นตรวจรับบ้านพักครูให้ผอ.หน่อยนะ
ผมว่าสเปคมันไม่ค่อยตรงกับแบบที่คุยกันไว้ในสัญญานะครับผอครับ
เขาให้เปอร์เซ็นต์โรงเรียนของเรามาเยอะด้วยคิดซะว่าทำเพื่อโรงเรียนเรานะ
อืมจะดีเหรอครับผอครับ
แล้วเขาก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้ชลินอยู่นะ
อืมโอเคครับผอครับครับผม
ช่วยหน่อยนะชลิน ช่วยเซ็นตรวจรับบ้านพักครูให้ผอ.หน่อยนะ เขาให้เปอร์เซ็นต์โรงเรียนของเรามาเยอะด้วย คิดซะว่าทำเพื่อโรงเรียนเรานะ
ของเธอที่ทำตอนนี้เขาเรียกว่าการรับสินบน ก็คือการทุจริตต่อหน้าที่ การหาประโยชน์ในตำแหน่งของตนเอง
แล้วเขาก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้ชลินอยู่นะแล้วเขาก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้ชลินอยู่นะ
มายื่นเอกสารร้องเรียนการทุจริตในหน้าที่ครับ